อยู่ดีๆก็เล่นโทรมาหาแบบเนี้ย ก็เลยตกใจนิดหน่อยนะ
รบกวนเธออย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่ขนาดว่าแค่ที่โรงเรียนเองก็ยังมองหน้ากันไม่ค่อยได้เลยนี่
ขอโทษนะ ฉันไม่ชินกับเรื่องแบบนั้นน่ะ
ถามเรื่องที่ไม่น่าถามได้ไหม
อะไรเหรอ
แล้วคนที่บอกว่าชอบล่ะ สารภาพไปแล้วเหรอ
อะ <laughs> ถูกปฏิเสธนะ
เหรอ
เออ แต่วันนี้ไม่ใช่เหตุผลที่โทรหาฮิริคาวะนะ ถึงจะคิดแบบนั้น แต่ทำไงได้ล่ะ
อืม ดีใจนะ ดีใจมากเลย
ฮะ
ถึงจะไม่ใช่แฟนก็เถอะ แต่ขอคิดมากกว่าคำว่าเพื่อน ได้ไหมล่ะ
ได้สิ ขอโทษ ขอโทษครับ อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
遠くに光るあの星、二人見上げて君に出会った運命を思う。何気ないふりで手のひら触れてみるけど、君は優しく微笑むだけで、気持ちが強くなると不安の数も増えてゆくから、一度抱きしめた心はどんな時も離さないで。広い宇宙に一人だけの君がそばにいてくれるなら、壊れた時の針もやがてゆっくり動き出す未来へ、君はそのままでいて。
Please Teacher สอนนักรักษา ตอนแต่ว่า
เอาละถึงจะเกิดเรื่องขึ้นมากมายก็เถอะ แต่แบบนี้ก็ค่อยยังชั่วนะ คำไป
คำไป
เอาเป็นอะไรไปกันน่ะ นี่พวกนายหงอยๆกันไปหรือเปล่าเนี่ย หงอยจริงๆด้วยอ่ะ
เกียวสเกะคือเกินไปต่างหากแล้ว
หืม
<laughs> แต่ก็ค่อยยังชั่วนะ โคอิชิ
อ๋อ ก็งั้นล่ะ
อืม ไปได้ไปมาตางู ซึมจังเลยแฮะอ๋อแบบนี้เองเพราะมีแต่ตัวเองที่ไม่มีคู่ก็เลยรู้สึกกระดากจนแสดงความยินดีจากใจจริงออกมาไม่ได้ถึงพยายามจะฝืนยิ้มเต็มที่แล้วแต่รู้สึกว่าอารมณ์อ่ะมันอยู่เหนือเหตุผลสินะใช่ไหมล่ะเป็นงั้นละสิ
ใช่ซะที่ไหนกันเล่า
มาตางูก็เธออย่าไปหวังอาจเอื้อมอาจารย์มิซึโฮะอยู่เลยนะ หาคนใกล้ตัวเธอ
คนใกล้ตัว
อืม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 
เหรอ ก็จริงนะโมริโนะก็น่ารักดีออก
อย่าได้คิดแบบนั้นชะละ
รู้แล้วนะ
เออเออเป็นไรเหรอ
เฮียวสเกะคุงนะ เห็นว่าฉันอยู่ใกล้ตัวงั้นก็เลย
เออไม่ไม่ไม่ใช่นะอย่าอย่าเข้าใจผิดสิ
แต่ว่า
ก็บอกว่าไม่ใช่ไง
ถ้าถ้าอย่างนั้นฉันมีอะไร
ช่วยไม่ได้แฮะ
เรื่องเรื่องนั้นเนี่ยเธอคือ
เพราะฉันอยู่ใกล้ตัวจริงๆด้วยสินะ
บอกว่าไม่ใช่
ของแบบเนี้ยไม่จำเป็นสำหรับฤดูนี้แล้วสินะ
ใช่
งั้นเหรอ นึกไม่ถึงเลยนะว่าผู้หญิงตัวเล็กๆที่เป็นเพื่อนเคคนนั้นจะเป็นโรคเดียวก็ได้
ความรู้สึกของเคคุงเรื่องที่ไม่อยากจะให้โมริโนะต้องวูบไปอีกนะฉันเข้าใจดีค่ะเพราะฉะนั้นในตอนนี้ ฉันก็เลยต้องปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะ
อืม เฮ้ย แล้วครับ ลองถ้าอาจารย์มิซึโฮะพูดขนาดนั้นแล้วก็
แต่ว่าแบบนี้ดีแล้วเหรอคะ
ก็เคคุงเนี่ยเขาต้องการแบบนั้นนี่คะ
อืมมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแล้วอาจารย์มิซึโฮะเองน่ะก็ต้องการแบบนั้นด้วยเหรอคะ
ก็ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วนี่คะ
เอาหน้าเอาหน้าพอเถอะหน้าโอ้โห
ผู้หญิงน่ะต่อหน้าคนที่เรารักเจ้าแต่ใจหน่อยก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่คะ
ว่าแต่ฉันน่ะ ฉันเป็นครูนะคะ
งั้นเหรอ ราบรื่นดีเหรอ ข้ายังชั่วนะ
ค่ะ งั้นขอบคุณนะคะ
อืม
จริงสิ คราวก่อนที่หนูพูดนะเรื่องจริงนะคะถ้าตัดผมแล้วโกนหนวดแล้วก็สาวๆต้องหลงแน่เลยไปนะคะ
เข้าใจแล้วค่ะอาจารย์มิซึโฮะ เราจะรับฝากเคคุงเอาไว้กันแล้วกันนะคะ
ต้องรบกวนด้วยนะคะ รบกวนด้วย อย่างนั้นเหรอ
ค่ะ โมริโนะค่ะ
เออโมริโนะฉันเองนะอาการเป็นยังไงบ้างล่ะ
อืมไม่เป็นไรละไม่มีวี่แววว่าจะเป็นด้วย ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
งั้นเหรอ
ที่สำคัญคุซานางิคุงน่ะฝืนทำอยู่ใช่ไหมะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ ฮิริคาว่าน่ารักออกอ่ะหุ่นก็ดีด้วย หนำซ้ำเธอยังชอบฉันอีกด้วยนี่
เป็นไรไป
เออเปล่าไม่มีอะไรอ่ะ โมริโนะ
อะไรเหรอ
พวกเราน่ะจะก้าวไป จะก้าวไปข้างหน้านะ
อืม คงงั้นล่ะ
ขอจับมือได้ไหม
อะ เอาสิ
อืม อืม <laughs>
แบบนี้ฤดูร้อนคงจะจบแล้วสินะ ถึงจะชอบฤดูร้อนก็เถอะ
เคคุง
อะโทษทีฤดูร้อนน่ะจะต้องเวียนมาอีกแน่ พอถึงปีหน้า จะต้องมาอีกแน่
จริงด้วยสินะ
แต่ว่า ฤดูร้อนปีนี้ ก็มีแค่ปีนี้ปีเดียวสินะ
อ๋อ ลืมให้ไปเลยเรา เคคุง
ค่ะโมริโนะค่ะ
อ่าฉันเองคุซานางิเคอะ
คุสนางิคุงเหรอ จะลงไปเดี๋ยวนี้นะรอแป๊บหนึ่งนะ ไม่ต้องเป็นห่วงขนาดนั้นหรอก
เออฉันก็รู้อยู่หรอก แต่กังวลนะ
ไม่มั่นใจเหรอ
ก็โมริโนะน่ะไม่มีที่พึ่งนี่นาเออ โทษทีนะ
ก็นิสัยเป็นแบบนั้นนี่ ที่สำคัญพอเป็นโรคเนี่ยก็คงเหมือนกับถูกซ้ำเติมสินะ
เรื่องนั้นน่ะฉันก็รู้ แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกนี่ไง
อะอะ
หัวใจยังเต้นเป็นปกติใช่ไหมล่ะ
ททำบ้าๆนะ
ซื่อจังนะ
เรียกว่าเป็นคนธรรมดาเถอะน่า แต่ก็เขายังชั่วนะที่ไม่เป็นไรอ่ะฉันเองคิดแบบนั้นจริงๆนะ
ขอบใจนะ นี่ถ้าได้เจอเธอเร็วกว่านี้แล้วก็ฉันคง
เราสองคนที่ป่วยเป็นโรคเดียวกัน ก็คงจะถูกดลให้มาพบกันอย่างนั้นสินะ
คุซานางิคุง
เคคุง
อะ
เออเออ
อะ
เฮริคาวะ
โคอิชิ
นี่ เรื่องเป็นแบบนี้เองน่ะเหรอ
เออเออไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิดสิพวกเราน่ะ
โกหก
เออ
ยังไงฉันก็รู้อยู่แล้วว่าจะทำให้เธอเปลี่ยนใจไม่ได้ เห็นกันมาตลอดก็เลยรู้นะ ฉันหลงคิดว่าเธอยังไม่ลืมเรื่องคนที่เคยชอบซะอีกนะ แต่มันไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก
เฮริคาวะเฮริคาวะ
โคอิชิโคอิชิ
เออฮะ ไม่ได้นะอย่าหยุดนิ่งที่เฮริคาวะเข้าใจผิดน่ะฉันจะแก้ไขเองเพราะงั้นห้ามหยุดนิ่งนะ
ฮะอ่ะ
เฮริคาวะเขาน่าจะไปที่ไหนบอกฉันทีสิ
มาอยู่ที่นี่จริงๆด้วย
สมแล้วที่เป็นเพื่อนรักนะ
อย่าทำเป็นเล่นสิ
ไม่ใช่คิดอย่างนั้นสักหน่อยอ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันมานะ
เข้มแข็งจังนะ
หืม
เธอน่ะเข้มแข็งจัง
ไม่รู้สิ ฉันก็คิดอยู่ว่าอยากเข้มแข็งอีกอ่ะ ไง
เคคุง
ช่วยฟังที่จะพูดหน่อยได้ไหม
เรื่องอะไรอะ
เรื่องฉันกับโมริโนะน่ะสิ นั่นน่ะฉันแค่ปรึกษาเขาเรื่องฮิริคาวะเท่านั้นเองแหละ
เรื่องแบบนั้นน่ะจะให้เชื่อได้ยังไง
ถ้างั้นจะให้ทำยังไงล่ะทำยังไงถึงจะยอมเชื่อล่ะ
จูบไง
ฮะ
จูบฉันสิ
เอ๋ อะ ได้เข้าใจแล้ว อะ อาจารย์
เอ๊ะ อาจารย์มิซุโฮะเหรอ เฮคุงเออมือ
เออเออเออคือ เออ
อาจารย์ทำไม
อะอาจารย์ อาจารย์ครับ
เฮคุง หมายความว่ายังไง ทำไมอาจารย์มิซุโฮะถึงได้ร้องไห้ล่ะทำไมล่ะ
ขอโทษนะฮิริคาวะเดี๋ยวฉันจะกลับมานะขอโทษ
เออ เคคุง
โคอิชิ
อิจิโกะ
ฉันจะเล่าเรื่องทั้งหมด ไม่สิ คงจะไม่เล่าไม่ได้แล้ว
นี่เราทำอะไรอยู่เนี่ย ถ้าแบบนี้มันบ้าสิ้นดีสินะ ถึงจะบ้าก็เถอะแต่ อาจารย์ครับ เอออะ อะ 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 อะอาจารย์
เคคุงกับอิจิโกะป่วยเป็นโรคเดียวกันเหรอ อะไรเนี่ย
พอฟังเรื่องของโคอิชิกับคุซานางิคุงแล้ว เออพอคิดว่าโคอิชิต้องร้องไห้อยู่แน่ มันก็รับไม่ได้ ก็เลยอาการกำเริบน่ะ คุซานางิคุงรู้เรื่องนั้นเข้าเขาก็เลยทำเพื่อฉัน
เพราะว่าแบบเนี้ยเคคุงก็เลยโทรมาหาฉัน งั้น คนที่เคคุงชอบก็คือ
คิดว่าน่าจะเป็นอาจารย์มิซึโฮะนั่นแหละ เมื่อกี้ฉันก็เพิ่งจะดูออกนะ
ทั้งสองคนเคยคบกันไม่ใช่เหรอ
เรื่องนั้นฉันไม่รู้หรอก
เคคุงก็มีคนที่ชอบอยู่แล้ว แต่ก็ทำเพื่ออิจิโกะ ถ้ามาเจอกับฉันด้วยความรู้สึกแบบนั้นแล้วก็ แบบนั้นน่ะไม่เอาด้วยหรอก ฉันไม่ใช่คนที่ไม่มีหัวใจนะ
ฉันขอโทษนะ แต่ว่าฉันไม่อยากจะเห็นตอนที่โคอิชิร้องไห้น่ะ
ทำไมล่ะโยไม่เข้าเรื่องจริง
ขอโทษนะ ขอโทษ
อิจิโกะ นี่
อย่าหยุดนิ่งก้าวไปข้างหน้า
แต่ว่าฉัน แต่ว่า ฉันนะ ไม่อยากเห็นโคอิชิต้องร้องไห้
อย่าบ้าหน่อยเลยนะ ถึงฉันจะถูกปฏิเสธ ถึงฉันจะร้องไห้ เวลาแบบเนี้ยทำให้ฉันหัวเราะไปแล้วจะได้อะไรกัน ถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วก็เวลาแบบเนี้ยก็ต้องร้องไห้ด้วยกันสิ
โคอิชิ โคอิชิ
ฉันจะ ร้องไห้นะ อยู่เป็นเพื่อนหน่อยสิ
โคอิชิ จ้ะฉันจะอยู่
ขอบใจนะ
ฉันต่างหากล่ะ
อืมอ้าวเค
เคคุง
อยู่ที่ไหนอะ ขอร้องละ มาริเอะ ถ้าได้ยินเสียงฉันแล้วก็ช่วยตอบด้วย ฉันอยากจะเจออาจารย์ อยากจะเจอ เพราะฉะนั้น เคลื่อนย้ายฉันไปที่ที่อาจารย์อยู่ด้วยเถอะนะ เรื่องนี้ เรื่องนี้สำหรับฉันมัน สำคัญเหนืออื่นใดเลยนะ สำคัญเหนืออื่นใดเลยนะ
ตามมาทางนี้สิ หยุดนะ
เป็นที่ที่วิเศษจริงๆเลย คงต้องขอบคุณพวกคุณมินารุเขานะ <laughs>
เออ เออ
เคคุง ทำไม ทำไมถึงมาที่นี่ได้ล่ะ
อาจารย์ครับเออเออ
มาริเอะเคลื่อนย้ายข้ามมิติสำคัญเหนืออื่นใดเลยนะ สำคัญเหนืออื่นใดเลยนะ ขอร้องแล้วนะ ฟังที่ฉันพูดทีสิ
อาจารย์ครับอาจารย์ รอก่อน รอก่อนครับรอก่อน อาจารย์ครับโทษอาจารย์ครับ เฮ้ย อาจารย์ อา
คนบ้า เกลียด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 ที่สุดเลย
อย่างนั้นเหรอ จริงสินะ ขอบคุณครับ หมดห่วงสักที เท่านี้ผมก็ก้าวไปได้แล้ว ก้าวไปข้างหน้าได้แล้ว
แต่ก็รัก รัก รักนะ ฉันรักแคคุงนะ ฉันรัก ฉันรักแคคุง
อาจารย์ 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 อาจารย์ผมก็เหมือนกันผมก็เหมือนกันผมก็เหมือนกัน แต่ว่า อาจารย์ครับ แต่ว่า
รู้แล้วละจ้ะขอโทษนะจ๊ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ฉันคงหัวใจสลายแน่
อาจารย์
รักนะ
ผมรักอาจารย์ครับ
รักเธอนะ
รักครับ โอ้ยให้ตายสิ ผมอยากอยู่กับอาจารย์ อยากอยู่ด้วย
เคคุง กลับบ้านกันเถอะนะ แค่นั้นก็
ไม่ได้ครับ ถ้าไม่รู้เรื่องของมาริโนะก็ว่าไปอย่าง แต่ผมรู้ไปแล้วนี่
ฉันอยากจะอยู่กับเธอนะจ๊ะ
ผมก็เหมือนกันครับ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า แต่ว่า แต่ว่า
เคคุง เคคุงเคคุงเคคุง นี่เธอวูบไปเหรอ เคคุง ไม่นะตื่นสิ ตื่นสิเคคุง ตื่นสิ ตื่นสิตื่นสิเคคุง
時が止まる光と空の森、風が運ぶかすかなせせらぎ、ほら眩しく光る湖はあの日になくしたものを映し出す鏡に、きっと幸せは悲しみに似ている。心の瞳閉じてそっと空を
อย่าพลาดตอนต่อไปล่ะ สำคัญเหนืออื่นใดเลยนะ
ตัวผมที่เป็นโรควูบกำลังเปิดประตูแห่งนิจนิรันดร์ออก
ไม่ได้นะ อย่าไปนะ แค่คุง
ไปสู่โลกที่ไร้ซึ่งความยินดีและความทุกข์
ไม่ให้ไป
ผมจะหยุดเวลา
แค่คุง
ผมจะวูบ
เค
ทำไมถึงต้องทัดทานด้วย
เพราะมีความสุข ถึงแม้ว่าจะเศร้า แต่ก็มีความสุขยังไงล่ะ สอนนักรักซะตอนต่อไป
อาจารย์
อย่าลืมดูกันล่ะสำคัญเหนืออื่นใดเลยนะ